ในช่วงที่มีปัญหาโควิด สิบเก้า หลายๆ องค์กรทั่วโลกต้องปรับเปลี่ยนการทำงานนะคะ โดยยอมให้พนักงานต้องทำงานจากที่บ้านค่ะ และหลังจากสถานการณ์เริ่มคลี่คลาย หลายๆ องค์กรก็เริ่มที่จะหาแนวทางว่า หรือถ้าจะปรับเปลี่ยนวันให้พนักงานทำงานลดลง ทำงานที่บ้านมากขึ้น จะส่งผลต่อประสิทธิภาพอย่างไร บางบริษัทในสหรัฐและอังกฤษก็เริ่มทดลองแล้วนะคะ ให้พนักงานลองทำงานที่บ้าน ให้ทำงานเหลือสัปดาห์ละ สี่ วันค่ะ ผลออกมาก็น่าสนใจไม่น้อย ติดตามรายงานจากคุณชลันลักษณ์จันวันเพ็ญค่ะ
การทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำติดต่อกันหลายวันไม่ได้พักผ่อนอาจจะกำลังกลายเป็นเรื่องของอดีต เมื่อตอนนี้หลายบริษัทหันมาสนใจรูปแบบการทำงานใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นชั่วโมงการทำงานที่ยืดหยุ่น หรือการทำงานจากบ้าน เพื่อที่พนักงานจะได้สามารถจัดการสมดุลชีวิตได้ดีขึ้น และส่งผลให้ประสิทธิภาพในการทำงานดีขึ้นด้วย ล่าสุดเทรนด์การทำงานรูปแบบใหม่ไปไกลถึงขั้นมีหลายบริษัทกำลังเริ่มพิจารณาลดวันทำงานให้เหลือเพียง สี่ วันต่อสัปดาห์ นั่นหมายถึงการมีวันหยุดเพิ่มขึ้นเป็น สาม วัน จากเดิมที่มีเพียง สอง วัน ในหลายประเทศมีโครงการทดลองของ โฟร์ Day Week Global ที่ให้บริษัทต่างๆทดลองลดวันทำงานให้เหลือ สี่ วันต่อสัปดาห์ โดยที่ยังคงจ่ายค่าแรงเท่าเดิม สหราชอาณาจักรก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีหลายบริษัทสนใจเข้าร่วมโครงการทดลองดังกล่าว ในเดือนมกราคมที่ผ่านมามีบริษัทแสดงความจำนงแล้วอย่างน้อย สามสิบ บริษัท มีการกำหนดเริ่มต้นทดลองในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้เป็นระยะเวลาทั้งสิ้น หก เดือนด้วยกัน โดยบริษัทจะได้รับการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยชั้นนำอย่างเคมบริดจ์ ออกซฟอร์ด และบอสตัน ในการทดลองลดวันทำงานรวมถึงมีโอกาสที่จะแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์กับบริษัทอื่นๆในเครือข่ายที่เข้าร่วมโครงการทดลองนี้ด้วย หลังจากนั้นผู้เชี่ยวชาญของ โฟร์ Day Week Global จะทำการวัดผลว่าการลดวันทำงานลงทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานและความเป็นอยู่ของพนักงานดีขึ้นกว่าการทำงาน ห้า วันต่อสัปดาห์หรือไม่อย่างไร ก่อนหน้านี้มีบางองค์กรในอังกฤษเริ่มโครงการให้พนักงานทำงาน สี่ วันต่อสัปดาห์ไปบ้างแล้ว โดยยังคงค่าแรงเท่าเดิม แล้วก็พบว่าประสิทธิภาพในการทำงานไม่ได้ลดลง
Found that people are more concentrated on their jobs, that they meet deadlines better.
Your worry is that your productivity will go down, you're reducing the productivity by twenty percent, your profit's gonna go down further. Um, but in fact, the opposite has happened. I mean, you've had a three-day weekend. Um, you know, the staff have achieved everything in the four days that would have normally taken five.
ที่สหรัฐอเมริกาก็มีการพิจารณาแนวคิดเรื่องลดชั่วโมงการทำงานแบบนี้เช่นกัน โดยมีการเสนอกฎหมายเข้าสภาคองเกรสไปเมื่อปลายปีที่แล้ว ในขณะที่บริษัทสตาร์ทอัพยูนิคอร์น Bolt จากซานฟรานซิสโกได้เริ่มการทำงานรูปแบบใหม่นี้ไปแล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว ไรอัน เบรสโล ซี อี โอ ของ Bolt ให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น บี ซี ว่าการลดวันทำงานทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานดีขึ้น และพนักงานก็มีความสุขมากขึ้นด้วย และแม้แต่ประเทศที่ขึ้นชื่อว่าทำงานหนักมากที่สุดอย่างญี่ปุ่น ก็มีบางบริษัทร่วมขบวนการลดวันทำงานด้วยเช่นกัน เดือนที่แล้ว Panasonic ญี่ปุ่นประกาศให้พนักงานที่สนใจสามารถเลือกทำงานสัปดาห์ละ สี่ วันได้ ถึงแม้หลายฝ่ายจะยืนยันว่าการลดเวลาทำงานเป็นแนวคิดที่น่าสนใจ และอาจจะกลายเป็นอนาคตการทำงานรูปแบบใหม่ที่แพร่หลายมากขึ้น แต่นักเศรษฐศาสตร์และบริษัทผู้ว่าจ้างบางส่วนก็มองว่าการลดวันทำงานอาจจะไม่ได้เป็นผลดีต่อผู้ใช้แรงงาน หรือผู้มีรายได้น้อยที่รับค่าแรงเป็นรายชั่วโมง เพราะจะทำให้รายได้ลดลง ซึ่งเป็นปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำด้วยเช่นกัน ชลันลักษณ์ จันทร์วันเพ็ญ ThaiPBS รายงาน